สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับ Dhamma Vocabulary นะคะ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของธรรมะที่เกี่ยวกับนวโกวาทนะคะ Navakovāda นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของนวโกวาทซึ่งมันจะประกอบไปด้วย Dhamma Vibhāga นะคะ Dhamma Vibhāga ก็คือ Dhamma Vibhāga นะคะ หรือเรียกว่าภาษาอังกฤษก็คือ Dhamma Classify นั่นเอง คือแบ่งประเภทหมวดหมู่ของธรรมะออกไปนะคะ ทุกกะคือหมวดสอง Duka Group of Two นะคะ ทุกกะก็คือหมวดสองนะคะ ธรรมะมีธรรมมีอุปการะมากสองอย่างนะคะ Dhamma which are of very great assistance นะคะ ซึ่งประกอบด้วยหนึ่งสติความระลึกได้นะคะ ภาษาอังกฤษ Sati the ability to recollect นะคะ หรือ mindfulness นะคะนะคะข้อที่สองก็คือสัมปชัญญะความรู้ตัวนะคะ ภาษาอังกฤษ Sampajañña นะคะ uh, knowing oneself clear comprehension นะคะนะคะ Assistance assistance คือการช่วยเหลือ คือการช่วยเหลือนั่นเอง ก็คือ Dhamma which are very great assistance ก็คืออการช่วยเหลือคือธรรมที่มีอุปการะมากนั่นเองนะคะ Sati the ability to recollect นะคะ หรือ mindfulness ก็คือ recollect ก็คือจำได้ นึกได้ ระลึกได้นะคะ mindfulness ก็คือสตินะคะ สติก็คือความระลึกได้นั่นเองนะคะ สัมปชัญญะความรู้ตัว สัมปชัญญะนะคะ knowing oneself clear comprehension oneself ก็คือตัวเอง clear comprehension ก็คือเข้าใจแจ่มแจ้ง สติสัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวหรือ knowing oneself นะคะธรรมเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกสองอย่าง Dhamma which are Lokapāla protectors the of the world นะคะหนึ่ง Hiri ความละอายแก่ใจนะคะ ภาษาอังกฤษ Hiri shame at doing evil นะคะ Ottappa ความเกรงกลัว Ottappa fear of the result of doing evil นะคะนะธรรมที่เป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกสองอย่างนะคะ ก็คือ protector protector of the world ก็คือเอ่อคือในส่วนปกที่คุ้มครองโลกก็คือธรรมะอะไรบ้างเขาก็เรียกว่านะคะคือโลกบาลโลกบาลนะคะก็มี Hiri Hiri ก็คือ shame at doing Evil นะคะ Protectors คือผู้พิทักษ์ถ้าแปลนั้น Shame ก็คือความละอายนะคะ Ottappa ความเกรงกลัวนะคะ ความเกรงกลัวก็คือ fear fear อะไรกลัวอะไรนะคะ กลัวที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีหรือผลของมันที่ไม่ดีนะคะนะคะก็คือ evil ก็คือความภาษาอังกฤษก็คือความชั่วร้ายคือ fear of the result of doing evil นะคะก็คือกลัวละอายเกรงกลัวต่อผลนะคะ result ผลของเออความชั่วร้ายที่มันจะเกิดขึ้นจากการกระทำนะคะ สรุปก็คือธรรมเป็นโลกบาลคือ Hiri คือความละอายก็คือ shame นะคะ shame at doing evil ก็คือละอายต่อการที่จะทำบาปนะคะแล้วก็ Ottappa ก็คือ fear ก็คือความเกรงกลัว เกรงกลัวต่ออะไร of the result of doing evil ก็คือเกรงกลัวต่อผลของบาปที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ อ่าอาการถัดไปคือธรรมอันทำให้งามสองอย่างนะคะธรรมอันทำให้งามสองอย่างคืออะไรบ้าง ภาษาอังกฤษ Dhamma which make for gracefulness นะคะหนึ่ง Khanti ความอดทนนะคะภาษาอังกฤษ Khanti patience นะ Forbearance นะคะ Forbearance คือความอดทนนะคะ อันที่สองคือ Soracca ความเสงี่ยมนะคะ Soracca Modesty Modesty นะคะอ่ะ Gracefulness ภาษาอังกฤษก็คือการทำความสง่างามนั่นเอง ก็คือทำ Dhamma which are made gracefulness ก็คือความสง่างามทำที่ทำอันให้งามนั่นเองนะคะ ก็จะมีความอดทน patience ก็คือความอดทน forbearance ก็คือความอดทนเช่นกัน forbearance นะคะนะคะ แล้วก็โสรจะคือความสงบเสงี่ยมเจียมตือเจียมตัว เจียมเนื้อเจียมตัวแล้วก็ถ่อมตน ภาษาอังกฤษที่เราใช้คือ modesty นะคะ modesty นะคะะข้อถัดไปก็คือบุคคลหาได้ยากสองอย่างนะคะ people whom is rare to meet นะคะบุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน บุพการีนะคะ a person who to begin with give to help นะคะกตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน กตัญญูกตเวทีนะคะ a person who then realize the help นะ the help that was given to him and so reciprocate reciprocate นะคะ reciprocate นะคะอ่ะบุคคลหาได้ยากสองอย่างนะคะหาได้ยากสองอย่าง ก็คือบุคคลที่หาได้ยากนะก็คือเอ่อแลแลนี่ก็คือหายากแลหายากนะคะก็มีบุพการีก็คือผู้ที่นะคะทำอุปการะเราก่อนนะคะทำอุปการะเราก่อนก็คือ give to help ก็คือคนที่ช่วยเหลือเราด้วยความ จริงใจนะคะส่วนกตัญญูกตเวทีนั้นก็หมายถึงนะคะเมื่อบุคคลนั้นเขา realize แล้วนะเนี่ยในความช่วยเหลืออันนั้นน่ะที่เขาให้เราเนี่ยเราก็รู้สึกอยากที่จะตอบแทนนะคะอยากจะตอบแทนคือหรือ reciprocate reciprocate นะคะคือการตอบแทนย้อนกลับนั่นเองนะคะคือการตอบแทนย้อนกลับก็คือกตัญญูกตเวทีก็คือบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน ทีนี้ Dhamma Vibhāga ทุกกะคือหมวดสองเราก็รู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกกะคือหมวดสอง Duka Group of Two ก็มีธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง ก็คือสติความระลึกได้และ Sampajañña ความรู้ตัวนะคะคือ the ability to recollect นะคะก็คือ mindfulness นะคะ Sampajañña ความรู้ตัวก็คือ knowing oneself นะคะธรรมเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกสองค่ะสองอย่างคือ Dhamma which are Lokapāla protector of the world นะคะคือ Hiri ความละอายแก่ใจ Hiri shame at doing evil นะคะ Ottappa ความเกรงกลัว Ottappa fear of the results of doing evil นะคะทำอันทำให้ทำงานสองอย่างทำอันทำให้งามสองอย่าง Dhamma which make forgetfulness ก็คือขันติความอดทน ขันติ patience Forbearance นะคะ Soracca ความสงบนะคะ Soracca Modesty นะคะ บุคคลหาได้ยากสองอย่าง people whom it is rare to meet นะคะบุบุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อนนะคะ Pubbakārì a person who to begin with give true help นะคะกตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทนนะคะกตัญญูกตเวที a person who then realize the help that was given to him and so reciprocate นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็รู้ภาษาอังกฤษในเรื่องของนวโกวาทในเรื่องส่วนของ Dhamma Vibhāga ทุกกะคือหมวดสองกันแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ